เอ้า ไปลักอ้อยเขาเจ้าแล้วบัดนี้ เอ๊อะ ยามฝนมันก็สิหวานอยู่บ่เอ็ม
จัก
ปกติ อั่น หมากไม้ยามฝนมันสิบ่หวาน
แนวฝักม่วงหวาน
<laughs> โอ้ย คือเจ้าเคยเห็นแล้วนะ โอ้ย
เอามาเบิ่งแม่
<laughs> ไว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 
บ่
ไปหาตึกสะดุ้ง
เอาได้ไหม
เอาเอา
<laughs> ละบ่
ทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ที่หน้าของน้องเอ็มนั่นเอง นี่ มื้อนี้เพิ่นสิพาไปอั่น เพิ่นสิพาไปตึกสะดุ้ง ออกมาแล้วทางมันยากมันไกลเมื่อยก็เลยมาแวะกินอ้อยซะก่อนเพิ่นว่า นั่งกินอ้อยจักหน่อยแล้วจั่งสิไปอั่นตึกสะดุ้ง <laughs> เอ้านางนี่ก็บ่ผ่านกึ่งของข้อย เอามา อืมมันบ่แจ้งว่ะแม่นล่ะมันบ่แจ้ง
บ่ฮู้เลยเนี่ยบ่เห็นไม้น่ะบัง
มันคือถิ่มลงนี่ซะให้เบิ่งซื่อๆดอกบ่ได้ให้กินนำดอกไปทางนี้เหรอวะ
บ่
ฮะ
อยู่ท่อ มันมีท่อข้ามห้องบ่แม่นท่อตึก มันก็มีหลายหม้องนะ แต่ว่าหม้องนั้นแหละอีแม่เลาเมี้ยนหั้นนะ
อืม
เลาแปลง หม้องอื่นน่ะของเขาเจ้า เขาว่าตึกก็ได้ เขาเจ้าบ่ได้มา แต่ว่ามื้อนั้นเขาเจ้าตึกนะ เขาเจ้าบ่ได้งอย เขาเจ้าเกาะไปเลย
อะ
หึ
ปะ
อือ
อืมเข้าไปแล้วก็พาเอาปลามาปิ้งกิน
ไปก็ไปแล้ว ลุกขึ้นมา อืมนี่
เนี่ยทุกคน ชั่วโมงหนึ่งนี่สิได้บ่สองตัว
โอ้ เว้าเกินไปนั่นไปนั่นนี่เมื่อได้
บ่เพราะว่าฝนมันเซาแล้วคันฝนรินน่ะปลามันลอย
มันสิเกี่ยว มันขึ้นบางมื้อได้ บางมื้อได้ก็เบิ่งเขาเว้ย จ้อยได้เด้บักหลายๆ คันสองชั่วโมงตัวหนึ่งก็สิ
เด้ฝนตกมาอีกแล้ว อยากสิเว้าดังเฮ็ดหยังเพราะว่าเว้าดังแล้วคันไมค์มันบ่ได้ยิน
มันก็บ่ได้ยินคือเก่าเท่าเดิม
บ่ได้ยินแหละไมค์โทรศัพท์ของเราส่ำนี้หาส่ำนี้ก็บ่ได้ยินนี่โย่ <laughs> ข้อยอยากแค่นี้
อยากขึ้นบ่ เมื่อคืนนี้อ่านขูดหวยเกิด คิดอุกคิดอังว่าสิเฮ็ดขนมขายมื้อ
ขุดกับไผ
ว่าสิเฮ็ดขนมขายมื้อนี้ สัตว์ฝนตกซ้ำ โอ้
ขุดกับไผ
ใจเย็น
โอ้
ได้แต่ถอทึน ได้แต่สิบพัน หรือว่าเราบ่แตกฝีมือบ่
อืมตอนยังน้อยเวลาอีแม่ปอกให้นี่ดำๆนี่
โอ้ย
เสร็จแล้ววะ <laughs> อุปกรณ์เตรียมพร้อมนะทุกคน โอ้ยมันใส่บ่ได้ว่ะปะ
ไปไสอะนะ
อ้าวไปตึกสะดุ้ง
อันวะ
เออ โอ้ยายยังต้องตีมันจริงไง
ไม่ไม่ได้
เอาลังมาขับรถเอามาถือมาเนี่ย
ล้างล้าง
แบกอะไรหรอ
เฮ้ยแบกยุ่งเข้า
เออ
ยุ่งยุ่งเข้านะ
อันนี้ระวังนี้
หนักเข้า
ย่อก่อน ย่อเป็นก่อน
อ๋อมามามา
นักว่ะ ไปนั่นแหละ เจ้าแล้วเขาไปถึงเกิดตัวใหญ่แล้วมามันหนาว ที่ได้มองนี่ที่มายืนที่
โอ้โห
<laughs> โอ้ยทุกคนนัก มันแบบว่ามันบ่แม่นสะดุ้งน้อยนะมันเป็นตัวใหญ่ที่ผู้ใหญ่เขาจะเอามาตึกเฮาผัดบ่ได้เอาสะดุ้งน้อยของเฮามานะอันนี้เฮาเอาของกระเจ้ามา เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดได้แล้วเฮาสิเอาขึ้นมาปิ้งกินอิ่มอยู่บ่ ถ้ามันก็บ่มีคนเถอะ
อยู่คนละหม่อง เพิ่นมาถึงมือคนบ่มา มื้อนั้นน่ะเป็นสิบคนเขาเจ้าเรียนในไร่นานี่แหละ แต่ว่าเขาเจ้าลุยตึก อีแม่น่ะบ่กล้าลุยย้าน
ย่อเลยบ่วะ
แหกมานเบิ่ง
ย่อได้อยู่เด้สิบ่ตก ว้าว
<laughs> น้ำเต็มเลย
ย่อเอ็มย่อ โอ้ย จะได้มายามรอบพอเจ้าฐานี่ เออแม่นแหละเฮาก็เอามาปิ้งเฮาก็ได้ แห้วอีกแล้ว <laughs>
คุณย่อได้แตกข้าวโพดกับที่ว่าแล้วนั่นอยู่ดอก
ผักมักอึแม่นบ่วะผักมักบวบเนาะ ป้าเบิ่ง จักอุดมสมบูรณ์ส่ำใดเนี่ย ขนาด บ่แม่นไร่นายังมีข้าวเด้นี่น่ะ
บรรยากาศมิดซ้อยม้อย
แห้ว
เห็นเขาเจ้าชวนมาทางนี้แต่ก็เพิ่นก็บ่ได้คือกันกับเราหั้นแหละ
มาถ่ายรูปซื่อๆ ฮะ มันบ่ได้เนาะทุกคน มื้อนี้มันเป็นนำหยังก็บ่รู้แหละ เขาเจ้าก็บ่ได้คือกันกับเรา เราก็บ่ได้ เขาเจ้าก็บ่ได้ เดี๋ยวเราสิกลับไปหาเอมมี่ ไปเบิ่งว่าเอมมี่ได้จักโตแล้ว อุ๊ยอุ๊ย โอ้ย ขี้ดิน <laughs> เปลี่ยนบอลอีกแล้ว
ไปแม่ แหละ
พาไปไสวะ
มีหอยเนี่ยเมื่อกี้
ปิ้งหนึ่งก็พอแล้วมื้อนี้ค่ะบ่เอาหลายดอก ทุกคนหลังจากที่เราอั่นตึกสะดุ้งบ่ได้เราก็สิมายามรอบอ่า รอบนี้บ่แม่นว่าเราลักยามบ่แม่นว่าของคนอื่นใดเป็น เป็นรอบของพ่อเอมมี่ อืม
โตหนึ่งเขาว่า
ย่อถูกทางเลยบ่วะ ไม่มีสักโตเลยค่ะ
เอาก็มากะยามมื้อเช้านี่บ่มีบ่มี
อ๋อ บ่ได้พี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งจั่งย่อเทื่อหนึ่งบัดนี้น่ะ
อ้าวเอาไปจี้
อิหยังน่ะ เอ้าบ่เคยเห็นเด้อค่ะ <laughs> บ่เคยเห็นหอยนี่
เมือเมือ
หลังจากที่ไปตึกสะดุ้งตากฝนมานะทุกคน กลับมากินอ้อยคือเก่า เพราะว่าปลาบ่ได้จักตัวเอ็ม เอ็ม
เอาผ้ามา
หืม
มีดมาอยากละฮะ
หืมอยากแล้วค่ะ อยากแล้วค่ะ
หน้าเหลื่อมแท้
อันมันอันนั้นแสงมัน อ้าวแสงมันก็เป็นอันนี้
เริ่มหนาวแล้วนะ
อากาศดีอยู่แต่ว่า แต่ว่าเราอั่นโตเปียกหั้นนะ
บ่มีหยังกิน
ไปตึกสะดุ้งมาโตเปียกแล้วก็บ่มีหยังกินอีก มันก็เลยรู้สึกหนาวๆแล้วก็หิวๆอืมคือดำแท้
จังหวะ โอ้ยตัวจริงบ่ขาวๆ
<laughs>
บัดในกล้องคือดำแท้
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เด้อ บ๊ายบาย